เก้าสิบ ห้าสิบ ticket นะคะ ยี่สิบ ticket นะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ ในรูปถ่ายอะไรไว้บ้างคะ ร้อยยี่สิบ ticket นะคะ ร้อยยี่สิบ ticket ในรูปถ่ายอะไรบ้างคะ Sindy
มีรูปเยอะมาก มีรูปวิวด้วย มีรูปตีตีรูปหมาหนูด้วยนะ คือแบบ mood มากเหมือนออกมาจาก Pinterest เลยนะ คือแบบเอาไปลง Pinterest คนไม่รู้ว่าถ่ายอ่ะ
พี่เมื่อกี้หนูได้ยินว่าสองร้อยใช่ไหม ใช่ไหมคะ ค่ะ อ๋อ อ่าร้อยยี่สิบ ticket นะคะ ตอนนี้น้อง Sindy เนี่ยได้วาดรูปให้ประมาณสามเส้นละ สามเส้นละ เติมชื่อเติมอะไรให้เนี่ย ก็ เดี๋ยวจะเขียนชื่อน้อง Sindy ลงไปให้ให้รู้ว่าเป็นของน้อง Sindy นะคะ อยากให้ตกแต่งเพิ่มอีกห้าเส้นเดี๋ยวร้อยสามสิบไหมคะร้อยสามสิบไหมคะ ร้อยห้าสิบไหมคะ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าห้าเหรอคะ พี่
Sindy ให้ benefit เพิ่มอะไรบ้างไหมคะตอนนี้ ได้เมื่อกี้ Sindy บอกว่าได้จดหมายเพิ่มด้วย จดหมายเขียนมือจากลายมือน้องเลยนะ น้องเขียนสวยมาก วาดรูปสวยด้วย นี่วาดรูปบนกล้องเพิ่มด้วยนะคะ แถมยังได้ถ่ายรูปคู่เหมือนรูป two shot แต่ว่าน่ารักกว่ารูป two shot อีกเพราะอะไร เพราะเป็นรูปฟิล์มไม่ใช่รูปโพลารอยด์มีใครสนใจไหมคะ มากกว่าร้อยยี่สิบ สนใจไหมคะ แถมยังได้เสื้อเจอร์ซี่ด้วยถ้าเกิน เออถ่ายรูปคู่ก็หกสิบ ticket แล้วนะ สองรูปเลย อันนี้ได้กล้องไปด้วย ไปล้างเองแถมยังเก็บเป็นที่ระลึกอีกด้วยนะคะ ได้เขียน ได้เขียน หกร้อย ticket ไหมคะคุณพี่ หนึ่งหกหกค่ะตอนนี้หนึ่งร้อยสิบหก ticket ค่ะ หนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งร้อยหกสิบหก ticket ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบหก ticket นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบได้ไหมเนี่ย หนูรู้สึกว่าเลขกลมๆมันคิดกว่าว่าไหม Sindy เออ เลขกลมๆ
ป่าน้อง Sindy นี่คือระดับเกรด A บวก ถ้าถ้าเป็นแบบวัดเป็นเกรดอะคือได้ สี่จุดศูนย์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  เลยอะคือถ้าเกรดเต็มสี่เนี่ยได้แปดอะหนูบอกเลย อ่ะหนูว่าอะไร สองร้อยไหม น้องตั้งใจวาดมากแล้วฝีมือน้องจะไม่มีวันให้เสียใจแน่นอน คือ น้องวาดรูปสวยมากๆ มากๆ จดหมายและ กล้องฟิล์มสองสองรูปสุดท้ายที่ได้ถ่ายกับพี่ แล้วก็มีรูปวาด portrait วาดบนกล้องด้วย สองร้อยไหมคะพี่ สองร้อยนะคะ สองร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะ มีใครสนใจไหมคะ มีใครแบบอยากให้ Sindy วาดรูปหน้าพี่ให้ไหม แบบสเก็ตให้กับแบบ คือน้อง Sindy วาดเก่งมากๆ คืองานอาบัตทุกคน มันคือแบบ masterpiece ตอนนี้ สองร้อย ticket ครั้งที่สอง น้อย เอาแล้วพูดอะไรหน่อย
ฉันรักอ้อมกอดอุ่น
Ticket เย้ วู้ สู้ ต่อไปนะคะจะเป็นประมูลกล้องฟิล์มของ